7 ขั้นตอนในการทำความสะอาดมือนะคะ อย่างแรกเลยเราควรจะตัดเล็บให้สั้นและถอดเครื่องประดับออกให้เรียบร้อยค่ะสำหรับน้ำยาในการทำความสะอาดมือนะคะ ประกอบไปด้วย 3 อย่างค่ะ อย่างที่1นะคะ น้ำและสบู่ค่ะ อย่างที่ 2 น้ำและสบู่ผสมน้ำยาทำลายเชื้อ และอย่างที่ 3 นะคะ alcohol based product ค่ะ อย่าลืมทำความสะอาดมือตามหลัก 5 moment นะคะ ส่วนขั้นตอนการทำความสะอาดมือทั้ง 7 ขั้นตอนมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ 7 ขั้นตอนการทำความสะอาดมือ ขั้นตอนที่ 1 ฟอกฝ่ามือ ล้างมือด้วยน้ำสะอาด ถูสบู่จนขึ้นฟอง หลังจากนั้นถูให้ทั่วฝ่ามือทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่ 2 ฟอกหลังฝ่ามือและง่ามนิ้วมือด้านหลังเพื่อฆ่าเชื้อโรคบริเวณมือและซอกนิ้วมือด้านหลัง ขั้นตอนที่ 3 ฟอกง่ามนิ้วมือ นำนิ้วมือทั้งสองข้างมาประกบกัน ถูฝ่ามือและซอกนิ้วมือให้สะอาด ขั้นตอนที่ 4 ฟอกนิ้วมือและข้อนิ้วมือด้านหลัง ถูวนไปมาทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่ 5 ฟอกรอบนิ้วหัวแม่มือ โดยกางนิ้วมือออก ใช้ฝ่ามือกำรอบนิ้วหัวแม่มือ แล้วหมุนไปมาสลับกันทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่ 6 ฟอกปลายนิ้วมือและเส้นลายฝ่ามือ โดยถูวนเป็นวงกลมทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่ 7 ฟอกรอบข้อมือทั้งสองข้าง ถูวนจนสะอาด หลังจากนั้นล้างมือด้วยน้ำสะอาด และเช็ดมือด้วยกระดาษหรือผ้าสะอาดที่เตรียมไว้ และปิดก๊อกน้ำด้วยกระดาษหรือผ้าเช็ดมือที่เราใช้แล้ว ทั้ง 7 ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้ระยะเวลารวมกันอย่างน้อย 30 วินาทีค่ะ และอย่าลืมนะคะ หากมือปนเปื้อนสารคัดหลั่งที่ปรากฏชัดเจน ให้เราทำความสะอาดมือด้วยน้ำและสบู่ผสมน้ำยาทำลายเชื้อ หากมือไม่ปนเปื้อนสารคัดหลั่งที่ปรากฏชัดเจน เราสามารถทำความสะอาดมือด้วยน้ำและสบู่หรือ alcohol based product ได้ค่ะ